เราจะเริ่มจากอะไรง่ายๆ ทำแพนเค้กแสนอร่อยให้หนูหน่อยนะ แพนเค้กนั่นเหรอย่าทำได้ ทั้งชีวิตย่าทำแพนเค้กมามากมายนับไม่ถ้วน ย่าจำสูตรของมันได้ขึ้นใจเลยล่ะ ก่อนอื่นเธอต้องผสมแป้งกับนม จากนั้นก็ตอกไข่ลงไป แซกเธอกำลังรออะไรอยู่ล่ะทำตามย่าสิ อย่าพูดยังไงนะฮะ ฉันไม่โถอยู่ ก่อนอื่นก็เทแป้งลงไป ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีฮะอาเจ้าอาเจ้าเออใช่แล้วมันไม่ง่ายที่จัดการกับแป้งนะ ต่อไปก็ไข่ แล้วก็ห้ามลืมใส่นมด้วยนะ ใส่ลงไปเลย คุณย่าสอนฉันไว้อย่างนั้นแหละว้าวคุณย่าแป้งของย่าน่ากินมากเลยอะใช่แล้วมันจะกลายเป็นแพนเค้กที่สุดอร่อยเลยล่ะ ให้ตายเถอะฉันทำอะไรลงไปเนี่ย มันเป็นความผิดของคุณย่าเลยทำฉันเสียสมาธิหมดเลยจนเทนมจนล้นน่ะ แต่ไม่เป็นไรฉันคิดว่าหลังจากตีแป้งให้เข้ากันทุกอย่างจะเรียบร้อยดี แปลกจังเลย เออให้ตายเถอะมันติดอยู่ในแป้งอะแล้วเข้าออกสิ เออฉันคิดว่ามันหักแล้วล่ะ เออไม่นะมันติดอยู่ในแป้งอะโอ้ให้ตาย เหมือนมันจะติดอยู่ในแป้งตลอดไปเลยอะ ใช่แซกเธอทำอาหารได้เสียงดังมากเลย เธอต้องทำแพนเค้กด้วยความรักสิ ตอนนี้ย่าก็ไม่มีคู่แข่งแล้วล่ะ ดูสิว่ามันสวยขนาดไหน ดูใกล้ๆนะ แน่นอนสิแพนเค้กต้องราดด้วยน้ำเชื่อมเมเปิ้ลจึงจะอร่อยมากขึ้นละเนยสักชิ้นก็ไม่เสียหายนะ ของคุณย่าออกมาดูไม่เลวเลยแต่มันน่าเบื่อเกินไปอะทำไมไม่ทำแพนเค้กให้มีสีสันมากกว่านี้ล่ะ มันจะได้ดูดีมากขึ้นไงล่ะ พร้อมแล้ว งั้นก็มาทำกันเลย และก็เธอยังสามารถทำแพนเค้กเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักได้ด้วย มันจะออกมาทั้งสนุก อร่อยไม่รู้ลืมเลยแพนเค้กสวยๆแบบนี้ทำให้เธอประทับใจสุดๆแน่นอน สวยจังเลย มากลับด้านกันเถอะ แบบนี้แหละสวยมาก เออแพนเค้กของทุกคนออกมาสวยสุดๆเลย แล้วฉันจะทำไงดีเอาจริงด้วยทำไมต้องทำแพนเค้กจากแป้งล่ะเธอสามารถใช้อะไรที่มาอยู่ในนี้ก็ได้ แต่ขนมปังเป็นกลมๆด้วยใช้ถ้วยช่วย แล้วก็เพื่อให้รสชาติดีขึ้นเธอต้องเพิ่มวิปครีมด้วยนะ และอย่าลืมเพิ่มสีสันลงไปนิดหน่อยละ แพนเค้กยิ่งอร่อยมากขึ้นละ ดูสิ แล้วก็สุดท้ายก็แค่ใส่ สายลุงลงไป เคสได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วล่ะ ว้าวไม่คิดว่าแพนเค้กหลากหลายขนาดนี้เนี่ย มาเริ่มกันที่ของแซกดีกว่าฉันหวังมันจะอร่อยนะ แม้ว่ามันจะค่อนข้างแปลกๆอะ แต่ก็ไม่เลวนี่ งั้นก็มาเริ่มอันต่อไปดีกว่า แล้วสัตว์ประหลาดสีน้ำเงินนี่คืออะไร แพนเค้กงั้นเหรอ แต่รสชาติเป็นยังไงนะ โอ้ฉันชอบมันสุดๆเลย ครั้งนี้พวกเขาพยายามเพื่อฉันเต็มที่เลยล่ะเหลืออีกจานเดียวแล้วสินะคุณย่าไม่ทำให้เราผิดหวังนะ อืมมันงดงามมาก รสชาติวัยเด็กของฉัน คุณย่ารู้วิธีการทำแพนเค้กที่อร่อยที่สุดด้วยล่ะ ดังนั้นชนะรอบนี้ของคุณย่าละ เย้ไม่ต้องกังวลนะสักวันหนึ่งจะต้องโชคดีบ้าง ทุกคนพร้อมสำหรับรอบที่สองหรือยัง งั้นทำช็อกโกแลตร้อนๆให้หน่อยนะ ไม่มีปัญหา ง่ายมากเลย ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกันฉันขอเพลิดเพลินกับนูเทลล่าก่อนนะ แซกเธอไม่ละอายใจบ้างเหรอย่าต้องการนูเทลล่านี้เพื่อทำช็อกโกแลตร้อนให้เคทนะ ย่าวางแผนที่ชนะรอบนี้ด้วยล่ะในการทำนี้ฉันต้องใส่นูเทลล่ากับนมแล้วก็คนด้วยไฟอุ่นๆ แล้วก็แน่นอนคนให้เข้ากัน แบบนี้เลย อืมกลิ่นน่ากินมากเลย โอ้ใช่กลิ่นมันยอดเยี่ยมมากเลยงั้นก็ถึงเวลาที่ฉันต้องเริ่มทำแล้วแต่ดูเหมือนว่าฉันเปิดนมไม่ออกอะ ออกสิไม่ ตอนนี้ฉันตัวเต็มไปด้วยนมเลยอะงั้นฉันต้องชนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียสละที่ไร้ประโยชน์ของการทำครั้งนี้ ฉันจะใช้ช็อกโกแลตที่ทุกคนบนโลกนี้ต้องชอบแน่นอน มันจะไม่ทำให้ฉันเสียหน้าแน่นอน ดูและเรียนรู้นะ ช็อกโกแลตร้อนเป็นเครื่องดื่มที่โบราณมาก ทุกวันนี้เขาเสิร์ฟช็อกโกแลตแยกต่างหากล่ะ และยิ่งอร่อยกว่าเดิมด้วย ฉันรู้รูปแบบที่สุดยอดเยี่ยมในการเสิร์ฟช็อกโกแลตล่ะเพียงแค่ต้องทำเป็นรูปร่างของลูกบอลนะ เพราะวิธีนี้มันดูสวยงามขึ้นเยอะเลยจากนั้นฉันก็เทผงโกโก้ลงไป เพื่อให้รสชาติมันดียิ่งขึ้นและแน่นอนเพิ่มสีสันและก็หน้าตาที่สวยงามด้วยมาร์ชเมลโล่ มันสวยมากเลยปิดไว้ เป็นไง มันต้องเข้ากันกับเทศกาลคริสต์มาสแน่นอน ตกแต่งลงไปอีก ตอนนี้เขาก็เทนมร้อนใส่แก้วได้แล้ว เพื่อที่จะใส่ลูกบอลลงไปหนึ่งลูกไง แล้วมันก็กลายเป็นช็อกโกแลตร้อนทันทีเลย โอ้หลานสาวของย่าไม่ชอบแบบนั้นหรอก เธอต้องชอบแบบไหนมากกว่า เธอชอบโกโก้โฮมเมดและก็ช็อกโกแลตร้อน ฉันก็ชอบเหมือนกัน หยุดนะแซกกินอะไรเนี่ย มันไหม้หมดแล้วล่ะ โอ้ไม่นะทำยังไงดี โอ้ไม่ทำไมมันแข็งจังเลยฉันจะทำยังไงดีเนี่ย โอ้ไม่ฉันหวังว่าเคทจะชอบแบบนี้นะ ยังไงยังไงแซคเธอทำมันลงไปเนี่ย มันดูไม่เหมือนโกโก้หรือช็อกโกแลตร้อนเลยสักนิด อืมถามจริงมันแค่ช็อกโกแลตแท่งอะ อ๋อไม่ได้เลยจริงๆ มาดูกันดีกว่าว่าคุณย่าสุดที่รักทำอะไรให้ฉัน อืม ย่าทำโกโก้โฮมเมด อร่อยจังเลยยังมีคุกกี้ด้วยที่เหลือก็แค่ ลองแก้วสุดว้าวของเชฟทินน่า ลูกบอลนี้แน่นอนว่ามันสนุกกว่าคนอื่นเยอะเลย ว้าวช็อกโกแลตร้อนเธอเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยล่ะ โอ้เจ๋งจังเลย ดูตอนที่มันละลายสิ นี่มันคือช็อกโกแลตจริงๆเหรอ มาลองกันเถอะ โอ้นี่มันเยี่ยมไปเลย ผู้ชนะของรอบนี้ชัดเจนเลยทินน่าผู้ชนะ ฮะมันชัดอยู่แล้วว่าฉันเป็นมืออาชีพคนเดียวนี่ รอบนี้ฉันอยากกินเค้กทั้งใหญ่แล้วก็อร่อยด้วยนะ ฉันทำเค้กเก่งมากเลยล่ะ เออง่ายมากฉันจัดการได้แน่นอน ดีนะที่ย่ารู้ว่าหลานของย่าชอบอะไรนะ ย่าจะทำเค้กที่เคทชอบที่สุดให้ได้ และย่าจะทำมันเป็นรูปหัวใจ มันทั้งสวยและมันก็น่ารักด้วยล่ะ จากนั้น ก็ทาครีมให้ทั่ว มันต้องทาให้ติดกันแบบนี้เลยด้วยครีม ถ้าใส่ครีมน้อยเกินไปมันก็จะไม่อร่อยนะ ดังนั้นเธอต้องทาครีมให้ทั่วทุกตารางนิ้วและคนกินต้องชอบแน่นอน จากนั้นก็มาเกลี่ยให้มันเท่าเข้ากัน พร้อมแล้ว เออดีจังเลย แล้วก็มาตกแต่งเค้กด้วยเบอร์รี่สดๆนะ ก่อนอื่นเธอต้องตัดใบมันออกก่อน จากนั้นก็แปะที่เค้ก ผลไม้เบอร์รี่ทำให้เค้กดูมีมิติมากขึ้น และแน่นอนมันทำให้ดูสวยขึ้นด้วย มันซ้ำซากจำเจมาก ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีการทำเค้กแสนอร่อยต้องทำยังไงล่ะ แต่ในขณะเดียวกันก่อนอื่นต้องแบ่งเค้กออกเป็นสองส่วน จากนั้นก็ตัดส่วนที่ไม่ใช้ออก พร้อมแล้ว ตอนนี้เธอก็ทำวิธีตามเดียวกันกับคุณย่า ไม่นานหรอกนะ หลังจากเค้กแต่ละชิ้นถูกทาด้วยครีม ก็ถึงเวลากลับด้านมัน ตอนนี้เค้กสายรุ้งของเรา ก็พร้อมแล้วล่ะ จากนั้นเราก็ตกแต่งด้วยสีของสายรุ้ง ฉันแน่ใจว่าเคทยังไม่เคยลองเค้กสายรุ้งแน่ๆ ก็เกือบจะพร้อมทุกอย่างแล้วล่ะ ที่เหลือก็แค่เกลี่ยครีมให้เรียบและเพิ่ม detail ลงไป เช่นและ แล้วก็สายรุ้งที่มีหน้าตาก็ดูสวยงามขึ้น แบบนี้ล่ะ และสามารถเพิ่มเมฆเล็กๆลงไปด้วยนะ แล้วก็เป็นไงล่ะ ทำไมต้องละเมียดละไมขนาดนั้นด้วย มันเป็นเค้กยังไงก็ต้องกิน แค่ทาครีมไม่เยอะก็พอ ใครๆก็ชอบอะโอ้โห ดูเค้กของคุณย่ากับทีน่าดิ ดีกว่าฉันเยอะเลย ฉันต้องแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ ก่อนอื่นต้องละลายช็อกโกแลตสีชมพู หวังว่ามันจะทันนะ เรียบร้อย โอ้อร่อยจัง ดีมากเลย จากนั้น ก็ถึงเวลาที่เทช็อกโกแลตลงไปบนเค้กแล้ว แต่เธอต้องใช้ตัวพิเศษช่วยนะ มันจะได้สวยยิ่งขึ้นนะ แล้วก็อย่าลืมสายรุ้งด้วยนะ เป็นไงดูสิ มันสวยใช่ไหม แล้วก็ เป็นไง สวยมากเลย ใช่ มันดีมากเลยแซค ใช่ ครั้งนี้ทุกคนทำได้ดีมากเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำต้องเริ่มจากตรงไหนดี งั้นก็มาเริ่มจากเค้กของทีน่าละกัน มันน่ารักมากเลย อร่อยนะ แต่บางอย่างหายไปอะคุณย่า ฉันหวังว่าฉันจะชอบของคุณย่ามากกว่านะ อืม อร่อย แต่บางอย่างขาดหายไปเหมือนกัน แซกอย่างน้อยเธอก็ทำเค้กได้สมบูรณ์แบบมั้ง แน่นอนมันดูค่อนข้างธรรมดา แต่บางทีหน้าตาจะไม่ใช่ทุกสิ่งก็ได้ อืมกลิ่นดีจังเลย อืม นี่แหละที่ฉันบอก ฉันไม่ได้ชิมเค้กที่อร่อยแบบนี้มานานแล้ว แซกยินดีด้วยนะ ครั้งนี้เธอชนะล่ะ ในที่สุดฉันคิดว่าอยู่แล้ว ฉันดีใจสุดๆเลย สิ่งนั้นมันอยู่บนไหล่ของเธอตลอดเลยเหรอ อืมจะให้พวกเขาทำอะไรดีนะ จริงด้วย ทุกคนทำเค้กให้หน่อยได้ไหม ง่ายมาก ฉันทำได้สบาย ฉันก็แค่ต้องการแป้ง นม จากนั้นก็ตอกไข่ลงไปสองฟอง เนย และแน่นอนน้ำตาล จากนั้นก็คนให้เข้ากัน มันจะออกมาเป็นแป้งโดที่ดีเลยใช่ไหมล่ะเวนส์เดย์ เต็งปฏิบัติการเลย เอาแป้งมาให้ฉัน แล้วก็นม ไข่ด้วย แล้วก็อย่าลืมน้ำตาลล่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เพิ่มวัตถุดิบลับของฉันด้วย ใช่แล้วนี่ดีกว่าใครแน่นอน ทำดีมากเลยติง เออมือนั่นมันทำทุกอย่างให้เธอเลยอะ โอเคเบนมาเริ่มกันดีกว่า ฉันต้องใช้มัฟฟิน มาทำชั้นแรกกัน จากนั้นก็เคลือบมันด้วยวิปครีม แล้วก็ใส่มัฟฟินลงไปอีกอีกชั้น แล้วก็เพิ่มวิปครีมลงไปด้วยเยอะๆ สวยงามดูสิ อืม อร่อยจัง เออ แล้วมือนั่นกำลังปั้นอะไรอยู่น่ะ ติงไปไหนกันนะ ไม่ใครเห็นมันไหม เออช่างเถอะ มาทำเค้กกันดีกว่า แต่มันค่อนข้างแปลกเมื่อไม่มีติงอะ แล้วมีดอยู่ไหนนะ มาเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกกันเถอะ อย่างน้อยติงก็เตรียมนี่ให้ฉัน เติมตรงนี้ลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ด้วย เป็นไงสมองสุดสยอง แล้วเธอชอบไหมล่ะเบ็ตตี้ เออใช่สิ ชอบมาก สยองสุดๆ โอเค เค้กของฉันจะไม่เสร็จเอง ถึงเวลาทำชั้นสองแล้ว ฉันจะเคลือบเค้กด้วยครีม จากนั้นฉันจะเกลี่ยครีมให้เท่ากัน ดูเหมือนว่าเค้กยังขาดการตกแต่งอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะทำมันเดี๋ยวนี้ ก่อนอื่นฉันจะใช้ช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์ แบบนี้ เลย แล้วก็ใช้ไนโตรเจนเหลวทำให้มันแข็งตัวเร็วขึ้น จากนั้นก็เพิ่มช็อกโกแลตลงไปแน่นอนถั่ว แล้วมันจะกลายเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม อันใหญ่ แต่ใหญ่กว่าเยอะนะ จากนั้นก็โรยอันเล็กๆด้านบนด้วย โอ้ใช่ เค้กของฉันพร้อมแล้วล่ะ เห็นด้วยไหมเวนส์เดย์ เออ ฉันว่ามันหวานเกินไป แต่ฉันจะเพิ่มเลือดลงไปดีกว่า และก็ยังขาดตาไปได้ยังไง นี่สิดีขึ้นเยอะเลย เพจชอบสายรุ้ง เพราะงั้นฉันจะเพิ่มมันลงไปให้เธอด้วย เป็นเค้กที่เยี่ยมเลย ว้าวเวนส์เดย์ดูเหมือนว่า เค้กของเธอมันมีชีวิตน่ะ แน่นอนมันมีชีวิตมันคือสมอง มันลองกันได้แล้ว ว้าว มันเป็นเค้กสุดอลังการ และนี่มันคืออะไรอะสมองเหรอ ใช่ ฉันมาเริ่มจากของเบนดีกว่า เออ มันก็แค่วิปครีมกับคัพเค้ก ก็อร่อยดี แต่มันดูไม่เหมือนเค้กเท่าไหร่อะ เอาล่ะ ตอนนี้มาลองของเชฟกันดีกว่า ว้าวลูกกวาดยักษ์ มันอร่อยเหาะไปเลย อืม แล้วก็ตัวเค้กด้วย ยิ่งอร่อยขึ้นไปอีกเลย ว้าว เบ็ตตี้ อร่อยมาก เออฉันว่าถึงเวลาลองของเวนส์เดย์แล้ว หวังว่ามันจะไม่ใช่เลือดจริงๆนะ เออ เดี๋ยวก่อน มันคือสตรอเบอรี่ไซรัป แล้วก็เยลลี่ลูกตาด้วย สอดไส้น้ำหวานอีก อร่อยสุดๆ ตอนนี้ก็มาลองตัวเค้กกันดีกว่า โอ้ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ เวนส์เดย์เป็นผู้ชนะ ฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว โอ้ยินด้วยนะเวนส์เดย์ ฉันรักเค้กนี่สุดๆเลย เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ มันขยับเหรอ นี่มันมือมนุษย์นี่ โอ้ ไม่นะ ช่วยด้วย มันอยู่บนหัวของฉันแล้ว เอาออกไปที อ้า เออ แกอยู่นั่นเองติง งั้นมันคืออะไรล่ะ มันก็คือพาสต้า เออบะหมี่หรืออะไรแบบนั้นใช่ไหมใช่แล้วเด็กๆชอบกินแบบนี้ มันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ฉันจะเปิดฝาออกมา จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไป จากนั้นก็ต้มน้ำ แค่นี้เอง แล้วนั่นมันอะไรน่ะ เออ เออสยองสุดๆ เธอใส่หนอนลงไปในจานน่ะเวนส์เดย์ฉันไม่คิดว่าเพจไม่ชอบมันเท่าไหร่นะ ให้ฉันโยนลงไปดีกว่าอี เออ เธอนี่ขี้ขลาดจังเลย ก็ได้ฉันจะทำพาสต้าให้เธอ ก็แค่ใส่ผงเยลลี่ ใส่น้ำ แล้วก็หยดสีแดงลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ที่ตัดหญ้าจะช่วยฉัน ฉันจะตัดหลอดที่เกินออก จากนั้นฉันจะเทน้ำลงไป แล้วก็มาที่โอริโอ ดูเหมือนไม่มีใครเห็น แต่ช่วยไม่ได้ก็ครีมมันอร่อยมากนี่ จากนั้นฉันจะทำดินจากโอริโอ บดๆลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในจาน ฉันจะใส่เยลลี่ไส้เดือนลงไปด้วย อืม ดูสิ มันมีเยอะเลย ดูเหมือนไส้เดือนเลย เยี่ยมเลย ใช่เลยเวนส์เดย์ในหนังของเธอก็ทำแบบนี้นี่ ส่วนฉันจะทำพาสต้าแบบโฮมเมด ตอนนี้เราก็มาต้มเส้นกันเถอะ แบบนี้เลย เอ้ยทำไมต้องยุ่งยากด้วย เธอก็แค่ทำน้ำร้อนที่กาต้มน้ำ จากนั้น ก็เทลงไป แล้วก็ปิดฝา ฉันบอกให้ปิดฝา นี่มันไม่ยอมปิดอะโอ้ใช่แล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ตอนนี้ฉันจะละลายกาวที่ฝาด้วยเตารีด เรียนรู้ไว้นะ เบ็ตตี้ ฉันต้องเรียนรู้จริงๆเหรอ โอเค พาสต้าของฉันสุกแล้ว จากนั้นฉันจะเอาไปทอดให้กรอบ แบบนี้เลย ใช่เลย จากนั้นเราก็มาขูดชีสลงไป ชีสไม่เคยทำร้ายใคร แล้วก็ตกแต่งด้วยมะเขือเทศสักหน่อย เอาเยี่ยมไปเลย ประหลาดมาก และบะหมี่ของฉันก็ไม่น้อยหน้าใครทั้งนั้น งั้นมาเปิดมันได้แล้ว เออ ให้ตายมันเปิดไม่ออกอะมันแน่นเกินไป เอาจริงสิ ก็แค่แปะหลอดไปด้วย ด้วยหมากฝรั่งยังไงล่ะ ฮะ แทนบะหมี่ของฉันพร้อมแล้ว เออทุกคนทำอะไรออกมาเนี่ย บางทีฉันเริ่มจากที่ปลอดภัยที่สุดแล้วกัน เออนี่มันแข็งเกินไปหรือเปล่า มันก็แค่เส้นพาสต้าแข็งๆแห้งๆอะ เออ เออ ไม่อร่อยอะ แล้วก็ไส้เดือนในดินนี่คืออะไร อ๋อมันดูไม่มีชีวิตใช่ไหม มันลองกัน เอาล่ะ มาดูกัน ไม่เสียหายนี่ เพจเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ นี่มันเยลลี่กับโอริโอนี่ โอ้ อร่อยจังเลย เอาล่ะ แล้วของเบนล่ะ ฉันว่าฉันไม่ต้องใช้ส้อมมั้ง ดูเหมือนว่าต้องใช้หลอดเจาะลงไปในฝา อืม อีแล้วมีหมากฝรั่งนี่ด้วย เออมาลองกันเถอะ อืม ซุปอร่อยจังเลย และบะหมี่กันด้วย อืม ดีจัง เบนเธอชนะ ฉันชอบมันมาก ๆ เลยละ จริงเหรอ ฉันชนะเหรอ โอ้เย่ฉันรู้อยู่แล้ว ฮะ เออ โทษที งั้น อะไรอีกตอนนี้ เรียบร้อยดูนะ ฉันอยากได้คุกกี้รสช็อกโกแลตชิพ ครั้งนี้ต้องทำให้มันเหมือนในรูปนะ ฮะ ง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ก็แค่เอามันมาจากกล่องไง ฉันว่าฉันให้ตัวเองสักชิ้นดีกว่า แล้วคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะ เอิมอร่อยจังเลย เอาล่ะ ครั้งนี้ฉันไม่ยอมแพ้แน่ๆฉันใช้แป้งและก็นม ไข่สองฟอง และก็ตีให้เข้ากัน เอาล่ะ จากนั้นฉันจะเอาแป้งโดมานวดให้เป็นแผ่น เรื่องนี้เล็กน้อยมากสำหรับฉัน ดีนะที่ฉันพกไม้นวดแป้งอันโปรดมาด้วย จากนั้นก็ตัดคุกกี้กันเลยได้ที่ตัดคุกกี้ มันลองหลาย ๆ รูปทรงกัน แม่พิมพ์ไม่เคยทำพลาดแน่นอน ก็สวยงาม เออเออเวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรน่ะ เออ ก็แค่ลองใช้กิโยตินนะ มันสำคัญมากที่ต้องตัดให้เป็นขาดเป็นชิ้น ๆ ตอนนี้เราจะทำแป้งพวกนี้ให้หน้าตาออกมาเหมือนนิ้วมือ แล้วก็ใช้อัลมอนด์เป็นเล็บ จากนั้นฉันจะเอามาวางไว้บนถาดอบ แล้วก็ทำน้ำหวานเคลือบด้วยน้ำตาล น้ำ และก็สีผสมอาหาร อืม คนให้เข้ากัน แล้วก็เอามันมาทาที่นิ้วกันเลย ถึงเวลาทำให้มันสุกแล้ว เชื่อมต่อกับกระแสไฟ เร่งไฟเลย แบบนี้ใช่เลย มันพร้อมแล้ว แล้วเธอชอบขนมของฉันไหมล่ะเบ็ตตี้ เออ ไม่ธรรมดาเลย คุกกี้ของฉันก็สุกแล้วเหมือนกัน แต่ต้องเคลือบมันด้วยช็อกโกแลต และฉันก็มีช็อกโกแลตหลายสีเลยสำหรับคุกกี้หลายทรง ที่เหลือก็แค่ต้องเอามันประกอบกันเป็นเบอร์เกอร์ พร้อมแล้วล่ะ ดูสิอ๋อเยี่ยมไปเลยโอ้น่าสยองจัง ใช่ พวกเธอช้ามาก ฉันทำมันเสร็จตั้งนานแล้ว เออ ไม่นะ แล้วคุกกี้ของฉันหายไปไหน ฉันจะทำยังไงดี เออโอ้เป็นไอเดีย ฉันจะปิ้งขนมปังแล้วก็ทาด้วย white chocolate ไง แล้วก็ทามันด้วยนูเทลล่า อืมกลิ่นหอมสุดๆโอ้ไม่นะขนมปังปิ้งของฉันมันไหม้ โอ้ไม่จริงแต่ไม่เป็นไรฉันจะปิดมันด้วยช็อกโกแลต แล้วก็ประกบกันทำให้มันออกมาเหมือนคุกกี้ แต่รูปทรงมันยังไม่ได้เท่าไหร่อ่ะโอ้ฉันจะทำยังไงดี ตอนนี้มันก็เป็นทรงกลมแล้วใช่ไหม น่าขยะแขยงมาก เอาล่ะลองเลยเพจ ว้าว ทุกคนพยายามหนักมากเลยยกเว้นเบนนี่มันคืออะไรอ่ะ มีคนกินก่อนฉันเหรอ โอ๊ย แถมยังไหม้ด้วยอีไม่ล่ะขอบคุณฉันไม่กินแน่แล้วอะไรต่อล่ะอืมน่าจะเป็นนิ้วแม่มดอันนี้แหละนะ มันดูดีมากเลย อืมแล้วมันยังอร่อยสุดๆอร่อยมาก โอเค งั้นก็ ถึงตาเบอร์เกอร์นี้แล้วล่ะ มันเป็นขนมจริงๆเหรอมันดูเหมือนของจริงเลย อืมตัวขนมปังอร่อยจัง ฉันจะลองกินพร้อมกันในคำเดียว โอ้ยกรอบจัง อืมแถมยังเคลือบด้วยช็อกโกแลตด้วยฉันชอบมันสุดๆเบ็ตตี้เธอทำออกมาได้ดีมาก <laughs> จริงเหรอในที่สุดฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะแต่ก็ขอบคุณนะ